สวัสดีค่ะ ร้อยตรีหญิง Uraiwan Butchang หมวดใหม่ ขออนุญาตรายงานตัวค่ะ สวัสดีค่ะ หมวดใหม่ขอบคุณทุกคนที่ให้ mini heart หัวใจกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปที่เป็นประโยชน์คราวที่แล้ว ทีนี้หมวดก็มีกำลังใจในการสร้างคลิปที่มีประโยชน์ในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของวันนี้ก็คือ เรื่องวิชารายละเอียดที่จะต้องเตรียมตัวสอบ เริ่มจากสำหรับนายทหารสัญญาบัตรใช้วุฒิปริญญาตรีนะคะ ในการสอบของยสทบเนี่ย ตัวอย่างเช่น หมวดสอบเข้าเมื่อปีพุทธศักราช 2565 เขาจะมีการแบ่งสอบเป็น 2 รอบ รอบแรกจะสอบวิชาการ ความรู้ทั่วไปค่ะ แบ่งเป็น 4 วิชา 1. ภาษาไทย 2. ภาษาอังกฤษ 3. ความรู้ทั่วไป ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ ทหารของไทย 4. วิชาคุณวุฒิศิลปศาสตร์ค่ะ กฎหมายสังคมรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ หลังจากนั้นสอบเรื่องของตรวจโรค ตรวจจิตวิทยา สอบสัมภาษณ์ ให้เสียงดังๆนะคะ สอบสัมภาษณ์ เพื่อที่จะให้ผ่านและสอบติด แล้วก็สอบทดสอบร่างกาย วิ่ง ซีดับ วิดพื้น เพื่อให้รู้ว่าทหารไทย ทหารหญิงไทยแข็งแรงค่ะ ในการวิ่งสอบให้ผ่าน 800 เมตร ภายในระยะเวลาที่จำกัดค่ะ ซึ่งหมวดใหม่ สอบเป็นอันดับที่ 1 เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 ขอบคุณค่ะ ในการสอบผลประกาศผลรอบแรกผ่านค่ะ และหลังจากนั้นก็ให้สอบรอบสุดท้ายคือวิชาตำแหน่งบรรณารักษ์ตามคุณวุฒิค่ะ ตรงนี้จะเป็นสอบวิชาเชิงลึกในการเขียนเรื่องที่เรารู้และชำนาญค่ะ สถานที่สอบคือโรงเรียนนายร้อยจปร.จังหวัดนครนายก สุดท้ายประกาศผล หมวดใหม่สอบติด ตำแหน่งบรรณารักษ์ผปทกวกสพทบค่ะ ภูมิใจค่ะ ซึ่งหมวดก็จะขออนุญาตเป็น Inspiration ให้กับทุกๆคนที่มีความสนใจเป็นข้าราชการทหารบก ให้ถามตัวเองว่า พร้อมไหม ไหวไหม ที่จะเตรียมตัวอ่านหนังสือ เข้าสอบเพื่อเป็นข้าราชการทหารบกเหมือนกับพี่ และถ้าคิดที่จะฝันจะทำก็ให้มุ่งมั่นตั้งใจจริงๆค่ะ แล้วน้องก็จะทำได้ พร้อมเป็นร้อยตรีค่ะ ทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณตัวเองนะ ขอบคุณตัวเอง มีความตั้งใจมุ่งมั่น แล้วก็ต้องขอบคุณครอบครัว ผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน สิ่งสำคัญคือกองทัพบกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าชอบกด mini heart หัวใจ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณค่ะ